สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนรวัฒน์ทองบัวศรีเลขที่หนึ่งชั้นห้าทับห้าบีกลุ่มกลุ่ม Cooking Recipe
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิญญพัฒน์บุญญาภิรัตน์เลขที่ สิบเก้าป ห้าทับห้า บี กลุ่ม Cooking Recipe
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกันคันลีเลขที่ ยี่สิบ อยู่ชั้นป ห้าทับห้า บี อยู่กลุ่ม Cooking Recipe สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกองทัพปทุมทองป ห้าทับห้า บี เลขที่ สิบห้า อยู่กลุ่ม Cooking Recipe ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนพรุต ต่อสุพรรณ ป ห้าทับห้า บี เลขที่ ยี่สิบเอ็ด อยู่กลุ่ม Cooking Recipe ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายก้องกนกนิ่มเจริญ ป ห้าทับห้า บี เลขที่ สิบ กลุ่ม Cooking Recipe ครับ ผมตัวแทนกลุ่ม Cooking Recipe วันนี้กลุ่ม Cooking Recipe จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับการทำเค้กกล้วยหอม
ขั้นตอนที่หนึ่งร่อนแป้งผงฟูและเบกกิ้งโซดารวมกันนะครับ ขั้นตอนที่สองเทน้ำมะนาวและกล้วยหอมบดลงไปด้วยกันนะครับ แล้วจากนั้นเราก็คนครับ นี่นะครับ
เราคนเสร็จกันเรียบร้อยแล้วครับ
เราจะเท เราจะตอกไข่ใส่ชามนะครับ ตามด้วยน้ำตาล และเกลือ จากนั้นเราก็ปั่นด้วยความเร็วสูงสุดครับ
ภายในแปดนาทีนะครับ
แปดนาทีครับ
ใส่ใส่แป้งที่เราเตรียมไว้ตอนแรกลงไป เทลงไปทีเดียวเลย ตีด้วยความเร็วต่ำ
เขาจะบัง
ให้ส่วนผสมเข้ากันประมาณหนึ่งนาที ขั้นตอนต่อไป เทน้ำมันพืชตีต่อด้วยความเร็วปานกลางสองนาที คัด
ขั้นตอนต่อไป นำกล้วยหอมที่บดเสร็จแล้วนำใส่เข้าไปในแป้งที่เราตีเสร็จ ความเร็วต่ำหนึ่งนาที
ใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้ประมาณเศษสามส่วนสี่ของถ้วย ขั้นตอนสุดท้ายนำเค้กที่เราใส่พิมพ์เรียบร้อยแล้วนำเข้าตู้อบครับ
นี่คือตอนที่เค้กกำลังจะฟูนะครับ
นี่คือเค้ก
นี่คือเค้กกล้วยหอมที่อบเสร็จแล้วครับ
ที่อบเสร็จแล้วครับ กินเลย
ตรงนี้มีความงดงามมันธรรมชาติสร้างสรรค์มีแต่ความพิเศษรอยเธอพิสูจน์เมื่อสายลมที่พลิ้วไหวชวนให้ต้นไม้เต้นรำอยากให้เธอได้เต้นไป